บัตรคนจนรอบใหม่ตัดสิทธิ์แล้ว เจ็ด ล้านคน กระทรวงการคลังอัปเดตข้อมูลข่าวสารใหม่ล่าสุด บัตรคนจนรายเก่าใช้บัตรได้ถึงเมื่อไหร่ฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ พบกับเกดที่นี่เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนกันนะคะ ทั้งรายเก่าและรายใหม่ มีข้อมูลข่าวสารอะไรบ้างก่อนไปรับชมรับฟัง ใครมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ที่หลายๆคนรอคอยการประกาศผลผู้ได้รับสิทธิ์จากเดิมนะคะจะมีการประกาศผลในช่วงปลายเดือนมกราคมนะคะ ตอนนี้ก็เลื่อนมาแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์แล้วยังไม่มีการกำหนดวันประกาศผลที่ชัดเจน ล่าสุดนะคะทางนายกก็ได้เร่งรัดให้มีการดำเนินการนะคะ และก็พร้อมจ่ายให้กับผู้ได้รับสิทธิ์รอบใหม่ให้ทันวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะคะ รวมไปถึงฝั่งกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาบอกนะคะว่าจะขอใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ ซึ่งก็ยังเป็นคำตอบที่ไม่แน่ชัดนะคะ ในช่วงนี้ก็ติดตามข่าวกันอย่างใกล้ชิดนะคะ ล่าสุดนะคะ กระทรวงการคลังมีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ไว้ให้ประชาชนได้ เข้าไปอ่านนะคะ วันนี้นำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังด้วยเผื่อใครที่ยังไม่เคยเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของกระทรวงการคลังนะคะเตือนภัยให้ผู้ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ทุกท่านนะคะ ระวังมิจฉาชีพ แอบอ้างการรับสิทธิ์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ โดยนายพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยนะคะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยมีมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลัง หลอกลวงให้ประชาชนหลงเชื่อว่าเป็นผู้ได้รับสิทธิ์ตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ และให้ทำธุรกรรมในลักษณะต่างๆ ตามคำแนะนำของมิจฉาชีพ ทางกระทรวงการคลังก็ยังขอย้ำอยู่นะคะว่าณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้มีการประกาศรายชื่อประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์รอบใหม่นะคะ เนื่องจากข้อมูลตามโครงการมีจำนวนมากก็ต้องใช้ความรอบคอบนะคะ แล้วก็ใช้ข้อมูลจากหลายหน่วยงานนะคะ เข้ามาประมวลผลตรวจสอบคุณสมบัติ และไม่มีนโยบายให้เจ้าหน้าที่นะคะ โทรศัพท์ไปแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ให้กับประชาชนรับทราบ ก็ขอเตือนให้ประชาชนผู้ที่ได้ลงทะเบียนรอบใหม่ไว้นะคะ อย่าหลงเชื่อและดำเนินการทำธุรกรรมใดๆตามคำหลอกลวงของมิจฉาชีพค่ะ ขอให้ทุกคนได้ระมัดระวังแล้วก็บอกต่อให้กับพ่อแม่นะคะ หรือญาติๆของเราด้วยนะคะ บางท่านยังไม่ได้รับทราบข้อมูล ไม่ได้ติดตามข่าวสารนะคะ มิจฉาชีพเยอะมาก ถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะคะ ทางกระทรวงการคลังให้สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดก่อนได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เบอร์โทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์เก้า สองสามสี่ห้า เวลา แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ยกเว้นวันหยุดราชการ หรือติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage ของกระทรวงการคลังโดยตรงนะคะ หรือพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะที่ ติดตามกันอยู่นะคะ ก็จะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารจากเพจของเรานะคะ ซึ่งเก็บอัปเดตเป็นประจำทุกวันนะคะ ส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าที่มีบัตรอยู่นะตอนนี้นะคะ จะใช้ได้ถึงเมื่อไหร่นะคะ ทาง Facebook Fanpage ของไทยคู่ฟ้าได้ออกมาชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบดังนี้นะคะ ได้โพสต์ไว้ค่ะว่ากรมบัญชีกลางชี้แจงนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกุมภายังจ่ายตามปกติค่ะ ซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีอีกสองวันนะคะที่ได้รับเงินนะคะ ซึ่งเป็นเงินสดกดใช้ได้เลย ก็จะเป็นในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ เป็นเงินชดเชยค่าไฟฟ้านะคะ ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท เงินชดเชยค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท และในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ก็จะเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการนะคะ สองรายการที่เหลืออยู่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ สามารถกดเป็นเงินสดได้ นอกจากนี้นะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปัจจุบันนี้ยังสามารถใช้บัตรต่อไปได้ตามปกติ จนกว่ากระทรวงการคลังจะประกาศให้เริ่มใช้บัตรประชาชนแทน หรือประกาศให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์รอบใหม่เริ่มใช้สิทธิ์ได้นั่นเองนะคะ ติดตามข่าวสารไปพร้อมๆกันค่ะ ใครมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสาร การช่วยเหลือจากทางภาครัฐสิทธิประโยชน์ต่างๆ กดติดตามกันไว้เลยค่ะ เกตอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังเป็นประจำทุกวัน มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบ้าง เป็นผู้ถือบัตรรายเก่าหรือรายใหม่ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแชร์ประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องของเรากันไว้ได้ใต้คลิปนี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ